ฉันลงมาจากชั้นสอง หลังจากฉันอาบน้ำเสร็จ ฉันก็เห็นไฟไหม้ที่หัวเตาที่ฉันอุ่นแกงไว้ คุณทองทศสลบอยู่ ไฟไหม้เยอะมาก จนฉันทำอะไรไม่ถูก ฉันพยายามจะเข้าไปปลุกคุณทองทศ แต่ก็เกิดเสียงดังขึ้น แล้วก็มีกลิ่นแก๊ส หลังจากนั้นฉันก็มองอะไรไม่เห็นแล้วค่ะ
เราพบบาดแผลด้านหน้าศีรษะของคุณทองทศไม่ได้เกิดจากการกระแทกพื้นก่อนถูกไฟลวกครับ คุณพอจะนึกออกไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ฉันจะทราบได้ไงล่ะคะคุณตำรวจ ก็ฉันบอกว่าฉันอยู่บนชั้นสอง
งั้นคุณช่วยเล่าเหตุการณ์ก่อนที่คุณจะขึ้นไปชั้นสองได้ไหมครับว่าคุณทองทศเขาทำอะไรอยู่ ช่วยเล่าได้ไหมครับ ลองนึกดูดีๆ
อ้าวสวัสดีครับคุณตำรวจ
ครับ
สวัสดีครับ ผมคงต้องขอให้พักการสอบปากคำลูกความผมไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าลูกความของผมเนี่ยยังไม่อยู่ในสภาพที่พร้อมจะให้ปากคำอะไรได้
ได้ครับผมรอได้
ครับ
ไปจ้ะ
เชิญครับ สวัสดีครับคุณเจจิลา ผมสาธิตนะครับ เป็นทนายส่วนตัวของคุณทองทศ ขอโทษนะครับที่ผมติดต่อมาช้าพอดีเพิ่งกลับจากพักร้อน เสียใจด้วยนะครับเรื่องคุณทองทศ แกก็ไม่น่ารีบตายนะครับ อีกเรื่องหนึ่ง คุณเจนจิลาห้ามคุยเรื่องคดีความที่เกิดขึ้นนี้กับคนอื่นเด็ดขาด นอกจากผม
ค่ะ
ดีครับ แล้วยังมีเรื่อง ผลประโยชน์จากทรัพย์สินของคุณทองทศ กับค่าสินไหมจากบริษัทประกันชีวิต ที่เรื่องนี้ผมต้องคุยอย่างละเอียดกับคุณอีกครั้งหนึ่ง นี่คือสรุปรายการทั้งหมดครับเอาไว้ให้คุณดูเล่นๆ
ประกันทรัพย์สินอะไรเหรอคะ
อ้าว นี่คุณทองทศไม่ได้บอกคุณไว้เหรอครับ ก่อนคุณทองทศจะตายนะครับ ได้ทำประกันชีวิตเอาไว้ วงเงินทั้งหมดก็10 ล้านบาท ซึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด คุณคือคนเดียวที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินก้อนนั้น ยังไม่รวมถึงทรัพย์สินอื่นๆอีกเกือบ60 ล้านบาทที่คุณจะได้ คุณเจจิลาไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจะเป็นคนดูแลเรื่องทั้งหมดให้คุณเอง
เอออ่ะเอ็ง <laughs> อ่ะเอาไปกินนะ ขอบใจมากนะนี่ ที่มาบอกนะโอเคนะ แหมขอบใจมากอุตส่าห์มาบอกนะนี่ถ้ามันไงขาดเหลือก็มาเอาใหม่นะ <laughs> เออ เออ <laughs> เออ เออดีดี ไปเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนไป เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
วันนี้ ผมจะมาวางเงินมัดจำค่าที่ที่ เราคุยกันไว้หลายวันก่อนนะครับ
ที่เหรอ อ๋อ เลย เธอได้ สงสัยเรื่องนี้นะเดี๋ยวเราต้อง คุยกันใหม่แล้วล่ะ เพราะเมื่อกี้นะ ผู้ใหญ่เหลงอ่ะ เขามาเล่าให้ฟังเรื่องที่เนี่ย หลวงเนี่ยเขาจะตัดถนนผ่าน ก็พอดีอ่ะมาผ่านที่ข้าพอดีเลย แล้วไอ้เจ้าของที่แถวเนี้ยนะมันก็ไม่ขายกันแล้วล่ะ ไอ้คนที่จะขายก็ตั้งราคาสูงไปนู่นนะวาละ15,000 20,000นะ
แต่วันนั้นพ่อครูบอกจะขายให้ผมแค่ 2,000 ไม่ใช่เหรอครับ
ก็แหมไอ้วันนั้นน่ะเราก็ยังไม่ได้ทำมัดจำสัญญาอะไรกันเลยนี่นานะ ไอ้ ประเทิดน่ะ แอบไปรู้มาก่อนหรือเปล่าว่าเขาจะมีการตัดถนนที่นี่ ก็เลยรีบมาติดต่อขอซื้อที่หรือเปล่า เรื่องนั้นก็ช่างมาเลยนะแต่เอาเป็นว่าถ้าใครมีความต้องการสนใจจะซื้อที่ข้าแถวนี้แล้วก็นะค่าขายวาละ15,000นะ
ครับ
คนเนรคุณอย่างไอ้เทิด มันต้องได้รับบทเรียน ที่มันเป็นศิษย์คิดล้างครูบาอาจารย์ ไอ้สารเลว
ผู้หญิงที่สืบเชื้อสายผีกะตระกูล มาจากบรรพบุรุษ ที่เราเอามาเป็นบริวารปลนเปลือมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้พลังงานของเรา แกร่งกล้าขึ้นอีกเป็นหลายสิบเท่าอะไรที่เราทำไม่ได้ ก็จะทำได้เคยควบคุมไม่ได้ ก็จะคุมได้เชื่องเหมือนสัตว์เลี้ยง อะไรที่ขลัง ก็จะขลังมากขึ้น
โอ๊ย หมอ ฉันขอกระจกหน่อย
ได้ครับ แต่ก่อนที่คุณจะดู
หมอ ฉันบอกว่าขอกระจกเดี๋ยวนี้
เออ เนาะ ตอนนี้วิวัฒนาการทางการแพทย์ในปัจจุบันเนี่ย สามารถที่จะแก้ไขหน้าตาได้ ชนิดที่คุณต้องใช้คำว่า มหัศจรรย์เลยทีเดียวครับ
อันแน่ แอบคุยกับหนุ่มๆซะด้วย เจ้าชู้ไม่เบาเลยนะเราเนี่ย เดี๋ยวสิ คุยกันก่อน
ฉันว่าถ้าพี่มีอะไรอ่ะพี่คุยกับพี่พุทธหรือว่านิดก็ได้
ไม่ได้หรอก พี่ อยากจะคุยกับน้องพินคนเดียวโดยตรง พี่รู้นะ ว่าน้องพินเป็นผีกะมาตั้งแต่เกิด รู้ไหม ถึงแม้ว่าโลกเรามันจะเจริญไปขนาดไหนก็ตามนะ แต่คนเฒ่าคนแก่ แล้วก็ชาวบ้านแถวเนี้ย เขายังเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่ น้องพินลองคิดดูนะ ว่าชาวบ้านเขาจะคิดยังไงถ้าเขารู้ว่าพินเป็นผีกะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ตัวลำเพื่อนฉันเหรอ อยากมีเรื่องไง
เปล่า ไม่เชื่อน้องสวยก็ลองถามน้องพินดูสิ ที่เห็นเมื่อกี้ น้องพินเขาจะหกล้มพี่ก็แค่รีบดึงแขนไว้เท่านั้นเอง
อย่ามามั่วนะ นี่คนไม่ใช่ควาย ไปพิน
สนับสนุนโดยอยากได้สิ่งที่ดีกว่ามันต้อง plus Air Carrier X Inverter Plus Laurier Soft and Safe ตื่นมั่นใจไม่ต้องเช็ค
พี่พุธ พี่บอกว่าพี่มีเรื่องจะคุยกับฉันนี่
รอไว้อีกสักหน่อย ให้ดวงชะตาของมันตกต่ำซะก่อน
ฉันจะเอามันให้ตาย มันหนีฉันไม่พ้นหรอก